ค่ายเพลงคุณภาพโตเกียวมิวสิคได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ เมื่อสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ติดต่อเข้ามาอย่างเป็นทางการ เพื่อขออนุญาตนำเพลงจดจำตลอดไปไปใช้เป็นเพลงเปิดและปิดรายการประจำสถานี หลังผู้บริหารช่องได้ฟังและยอมรับว่า เพลงนี้มีพลังทางอารมณ์สูง ฟังแล้วจับใจตั้งแต่ท่อนแรก เพลงจดจำตลอดไป ถือเป็นผลงานที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการเพลง เพราะเบื้องหลังการทำงานนั้นเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เมื่อบอสบิ๊กผู้บริหารค่ายโตเกียวมิวสิคได้แนวคิดว่าอยากสร้างเพลงที่สื่อถึงคุณค่าของความทรงจำ จึงชวนศิลปินสองรุ่นอย่างแน็ก วรุษและยูริ มาร่วมบันทึกเสียงกันแบบเร่งด่วนในเวลาเพียงวันเดียว คนแต่งเพลงไม่ใช่ใครที่ไหน คือครูแน็กนั่นเอง หลังปล่อยเพลง จดจำตลอดไป ก็เริ่มมีกระแสพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือเพลงที่แต่งด้วยใจจริง และเพลงที่ฟังแล้วอยากหยุดเวลาไว้ โตเกียวมิวสิคได้รับสายตรงจากผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ที่ระบุว่าต้องการนำเพลงนี้ไปใช้ประกอบการเปิดปิดรายการหลักของสถานี เพราะรู้สึกว่าเพลงมีความหมายดี ฟังแล้วให้พลังบวก และสะท้อนคุณค่าของความทรงจำได้งดงาม เสียงจากแฟนคลับพลังแห่งความภูมิใจที่ถาโถมเต็มหน้าฟีด น่าภูมิใจ เพลงแต่งและร้องอัดวันเดียว แต่เพราะขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ ฟังยังไม่จบเพลง น้ำตาก็ไหลแล้ว เพลงนี้เพราะจับใจมาก นี่แหละค่ะ คนที่มีคุณภาพทำอะไรก็มีคุณค่า ให้ความสำคัญในทุกขั้นตอน งานเลยออกมาดีจนผู้ใหญ่เห็น ปังๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะ สุดยอดมาก เก่งมากค่ะ เด็กๆของบอสบิ๊กภูมิใจแทนเลยค่ะ ว้าวว้าวเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ปลื้มแทนเลย ยินดีด้วยครับ เพลงดีจริง หลายคนยังย้ำว่า นี่คือของจริงในยุคที่วงการเพลงเต็มไปด้วยงานไว งานเร็ว แต่โตเกียวมิวสิคเลือกสร้างด้วยหัวใจ แม้จะไม่ใช่ค่ายขนาดใหญ่เท่าระดับบิ๊กในวงการ แต่ชื่อของโตเกียวมิวสิคกลับถูกพูดถึงบ่อยครั้งในฐานะ ค่ายที่ทำงานด้วยความรักและความตั้งใจ ผลงานหลายเพลงของค่ายก่อนหน้านี้ เช่น ผัวมือสอง สำนี่บ่ฮัก สุนทรภู่ และปลายฟ้า ล้วนถูกยกย่องว่าเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสละสลวย และมีพลังทางอารมณ์สูง เรายังเชื่อว่าเพลงที่ดีจะอยู่ได้นานกว่าเพลงที่ดังชั่วคราว บอสบิ๊กกล่าวย้ำอย่างหนักแน่น เราไม่แข่งกับใคร เราแข่งกับคุณภาพของตัวเอง และดีใจที่ผู้ใหญ่ในวงการเห็นคุณค่าตรงนี้ เมื่อข่าวการนำเพลงไปใช้บนช่อง 11 ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการ ทีมงานของโตเกียวมิวสิคต่างปลื้มปริ่มและยอมรับว่านี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่จากคนดูและคนฟังทั่วประเทศ ซึ่งทำให้หลายคนเชื่อว่า นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมสำหรับค่ายนี้ ตอนนี้ยอดวิวเพลงจดจำตลอดไปกำลังทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งบน YouTube พร้อมกระแส reaction จากแฟนๆ ที่ทำคลิปร้องตาม ส่งต่อข้อความแห่งความทรงจำที่แสนอบอุ่น เราจะจดจำเพลงนี้ตลอดไป กลายเป็นประโยคที่หลายคนพูดตรงกันในคอมเมนต์ และอาจจะเป็นคำจำกัดความที่แท้จริงของความสำเร็จครั้งนี้ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามข่าวสาร และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนี้เสมอ รับฟังข่าวนี้ด้วยความเข้าใจ เพราะในโลกของดนตรีไม่มีเสียงใดไร้คุณค่า ทุกบทเพลงที่ถูกสร้างขึ้น ล้วนมีหัวใจอยู่เบื้องหลัง และทุกโน้ต ทุกถ้อยคำ คือเรื่องราวที่สะท้อนความหมายของชีวิตในแบบของมันเอง เจอกันคลิปหน้าครับผม
แน็กแต่งเพลงดีมาก ในอนาคตน่ะ ในอนาคตแน็กวรุษอาจจะได้เป็นครูเพลงประจำค่ายด้วยซ้ำ ดูทรงแล้ว แต่งเพลงดีมาก ต่อไปนี้ไม่ต้องไปจ้างใครแต่งแล้วให้แน็กวรุษแต่งเลย ถ้าแต่งดีขนาดนี้ โอ้ เมื่อคืนนางโทรมาหาบอสว่านางจะแต่งเพลง แล้วส่งมาให้ฟัง ภายไม่กี่ชั่วโมง ทุกอย่างก็ได้ฟังหมดเลยเร็วมาก เร็วมาก แต่งเพลงเก่งมาก อนาคตไม่ต้องจ้างใครแล้ว เอาคนของเราเองก็เก่งสุดๆละ จริงๆพี่ดีพี่น้อง บอกอีดีแล้วล่ะพอเห็นครั้งแล้วโอ้เก่งเว้ย ความสามารถก็มี คุมร้องเพลงก็ได้ ชื่นชมชื่นชม เรามีบุคคลที่เก่งละอยู่ในมือละ อนาคตคุณแน็กได้เป็นอนาคตคุณแน็กวรุษได้เป็นค่ายครูเพลงประจำค่ายแน่นอน ดูดวงไว้